เอ ที เจ็ดสองทับหกเจ็ดครับบามันไอ้โทษทีเป็นยุโรปเลือดสูงนะครับนะฮะเป็นสายพันธุ์ Shorthorn ครับพ่อเป็นเลือดร้อย Shorthorn ตัวนี้เป็นสายพันธุ์ไม่มีเขาครับเอ่อ อายุประมาณไซส์ประมาณสัก ขวบ ประมาณสักขวบนิดๆประมาณสักสิบห้าเดือนนะครับประมาณสักสิบห้าเดือน เออน้ำหนักเท่าไหร่
สี่หนึ่งสามค่ะ
สี่หนึ่งสามนะครับน้ำหนักสี่หนึ่งสามนะฮะ สี่หนึ่งสามเนี่ยครับไซส์ประมาณสักขวบนิดๆนะครับ นะ เอ่อ ออกมาจะเป็นออกแบบสีแดงๆนะตอนนี้สีแดงๆนะครับชุดนี้เป็นชุดไม่ได้ตอนนะ นะ เอ่อ แน่นอนครับหลังสันในนี่เยอะมากแน่นอนเพราะว่าตั้มผลิตไอตัว Shorthorn ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าอยากได้ตรงส่วนของสันในหน้าตัดที่มันกว้างขึ้นจะสังเกตเลยครับนะฮะตรงแนวเส้นหลังตรงนี้เนี่ยเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่มากครับเห็นได้จากในในคลิปนี้เลยนะเห็นไหม นะถ้าเอาตัวเอ่ออัลตราซาวด์ที่ซาวบน บนเนื้อนะจะเห็นหน้าตัดเลยว่า พวกชุดลูกเอ่อเจ้าน้ำขึ้นนะครับหน้าตัดสันในจะใหญ่มากนะครับตัวนี้เบอร์อะไรนะ เอที
เจ็ดสิบสองทับหกเจ็ด
เจ็ดสองทับหกเจ็ดนะครับ เอ ที เจ็ดสองทับหกเจ็ดอ่ะโอเค วันนี้มีเยอะมากครับนะฮะใครมาก็กินข้าวไปแล้วก็นั่งชมไปได้เลยนะครับอาหารตาด้วยแล้วก็กินข้าวด้วยนะครับอาหารท้องนะ อ่า ต้องมายืนตรงนี้ให้พี่ให้พี่คนนึงคอยเปิดประตูเข้าไปให้นั่นคนนึงอ่ะ
เมย์เข้าไปไหม
เออคน ได้ วันนี้จ้างพิตตี้ครับนะฮะมาจากที่อุบล พิตตี้ไม่ได้โชว์ป้ายนะพิตตี้คอย เอ่อขานเบอร์กับ คอยเปิดประตูให้บรรดาพระเอกพ่อพันธุ์ เอ่อยุโรปเลือดสูงครับ ปิดเลย อ่า นะครับเดี๋ยวตัวต่อไป ตัวต่อไปเบอร์อะไร มาเลยปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย ปล่อยมาเลย ติดขัดนิดนึงนะช่วงแรกก็จะเอ่อ เขาเรียกอะไรซักซ้อมซักซ้อมนะครับนะฮะตัวแรกสี่ร้อยกว่าโลไปแล้วนะนะครับไซส์ประมาณขวบนิดๆนะครับ มาเลยปล่อยมาเลยนะปล่อยมาเลย มา ประมาณยี่สิบตัวยี่สิบกว่าตัวได้นะครับยี่สิบกว่าตัวได้เดี๋ยวนั้นตอนนี้ไปให้ไวเลยนะก็จะเอ่อเพื่อให้กระชับนะครับนะฮะกระชับ เบอร์อะไรเดียว
สี่สิบเจ็ดทับหกเจ็ด
สี่สิบเจ็ดทับหกเจ็ดนะครับไซส์ขวบนิดๆน้ำหนักเท่าไหร่
สี่เจ็ดหกค่ะ
สี่เจ็ดหกนะครับน้ำหนักสี่เจ็ดหกโอ้โหเอาเรื่องตัวมันดูไม่อ๋อแต่ไซส์มันลึกมากครับ นะฮะเป็นลูกเอ่อ เป็นลูกเจ้าน้ำขึ้นนะครับสายพันธุ์ Shorthorn นะฮะสายพันธุ์ Shorthorn ไม่มีเขา นะครับไม่มีเขานะฮะนี่อีกหนึ่งตัวเลยเบอร์เบอร์
สี่สิบเจ็ดทับ
ฮะ
สี่สิบเจ็ดทับหกเจ็ดค่ะ
สี่สิบเจ็ดทับหกเจ็ดนะครับนะฮะกับน้ำหนักตัวอยู่ที่
สี่ร้อยเจ็ดสิบหก
สี่ร้อยเจ็ดสิบหกนะครับสี่ร้อยเจ็ดสิบหกกิโล โอเค ไป ไปเลยครับ โอ้ยดูสินะให้ดูนี่ให้ดูความใหญ่ใหญ่มากเกือบห้าร้อยโลวัวประมาณไซส์ขวบ โอ้ เนี่ย โอ้โห ปึ้งเลย มามาเลยมาเลยมาเลย เบอร์อะไรเดียว
หกสิบสองทับหกเจ็ด
เอ ที หกสิบสองทับหกเจ็ดครับนะฮะน้ำหนัก
สี่ร้อยสิบหก
สี่ร้อยสิบหกโลสี่หนึ่งหกครับ สี่หนึ่งหกครับเลขที่ออกนะฮะจะเป็นวัวที่ยาวนะครับแล้วก็ยังเหลือเอ่อ เหลือหนังที่จะบรรจุได้อีกนะจะบรรจุได้อีกเยอะมากเลยนะครับบรรจุได้มากไซส์ประมาณขวบหนึ่งนะตัวนี้เป็นวัวที่ค่อนข้างจะสูงนะนะครับเป็นวัวที่ค่อนข้างจะสูงแล้วก็ยาวยาวแน่ๆนะครับยาวแน่ๆนะฮะนี่แบบนี้เลยเป็นไงครับ โอ้โหแต่แน่นอนครับยังไม่ได้ตอนนะครับเป็น Shorthorn เอ่อที่ไม่โดนขุดเขาเหมือนกันครับนะฮะเป็นสายพันธุ์ไม่มีเขาครับเป็นโพนะฮะเป็นโพ วัวเบอร์นะนิว หกเลยนะ
หกสิบสอง
หกหกสอง เอ ที หกสองทับหกเจ็ดนะครับโอเคได้ นี่เลยหกสิบสองทับหกเจ็ดครับ น้ำหนักสี่ร้อยกว่าโลนะ โอ้ยน้ำหนักน้ำหนักมาดีมาก อือหือ โอ้โห ว้าวไง มามามาเลยมาเลยมาเลย มาเลยมาเลยวัวเยอะมากครับวันนี้นะฮะสิ้นปีแล้วก็อยากเอ่ออัปเดตนะสิ้นปีแล้วก็อยากอัปเดตดี เดี๋ยวต้องมาลองอย่างนี้นะต้องลองนี้ ต้องลองนี้อย่าลองงั้นวัวมันจะไม่เดิน อ่า ปิดประตูเลยหนูมาลองนี้เลยเดี๋ยววัวมันจะไม่เดินออก บางทีก็จะมีเรื่องของเหตุการณ์เอ่อ ฉุกละหุกนะครับใน ในท่อในถังหน่อยนะช่วงนี้ก็นั่งคุยไปเรื่อยนะครับก่อนที่เอ่อพระเอกเราจะมาเอ่อ survey จากตลาดวัวในออนไลน์นะ ไม่น่าเชื่อว่าตอนนี้วัวที่เข้าไปสู่ตลาดนะครับนะฮะ มีอยู่ประมาณยี่เอ้ยโทษที ใช้คำว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะครับใช้คำว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่านะฮะแล้ววัวที่เข้ามาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นวัวตัวเมียทั้งนั้นเลยแล้วก็เป็นวัวตัวเมียที่แบบไซส์แบบเล็กๆนะไซส์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับแล้วก็แน่นอนครับเพศผู้แทบไม่เห็นในตลาดเลย นะฮะนี่แทบไม่เห็นในตลาดเลยตั้มดูจากออนไลน์เอานะก็จะมีเอ่อหลายๆท่านนะครับทำเพจก็ต้องขอบคุณเลยที่ survey ตลาดแล้วก็ทำให้เป็นตลาดสื่อออนไลน์ทำให้พี่น้องนะครับมาได้มาเลยนะมาได้มาเลยนะมาได้มานะ มา อ่าเพราะฉะนั้นแน่นอนครับนี่คืออัปเดตแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์นะ
สามหกทับหกเจ็ด
สามหกทับหกเจ็ดครับตัวนี้จะเป็นเอ่อ สามหกทับหกเจ็ดเดี๋ยวตามน้ำหนักก่อนเนาะน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย
ห้าหก
ห้าร้อยเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
ห้าร้อยหกสิบหกห้าร้อยสิบหกนะครับตัวนี้นะห้าร้อยหกสิบหก นะครับตัวนี้เบอร์อะไร
เวทีหกหกค่ะ
เอ ที หกหกนะครับ เอ ที หกทับหกเจ็ดน้ำหนักเท่าไหร่นะ โอเคไซส์ก็ประมาณสี่ร้อยมาสี่ร้อยห้าสิบโลได้นะครับตัวนี้นะสี่ร้อยห้าสิบโลได้นะครับตัวนี้จะเป็นข้อแน่ได้เปรียบหน่อยนะครับได้เปรียบหน่อยซึ่งจะเป็น gen สามนะเป็น gen สามเอ่อพ่อแม่เป็นชาโรเล่แล้วก็ตั้มมาตบด้วยตรงส่วนของ Shorthorn นะครับนะก็จะสังเกตเลยครับว่าจะมีเรื่องของเอ่อแนวหลังนะฮะเห็นไหมเนี่ยเห็นแนวหลังไหมนะครับเห็นมันล้ำออกมาไหมนะครับล้ำออกมาไหมตัวหนึ่งเป็นตัวผ่าระหว่างบาร์มันกับ Shorthorn นะเห็นแนวหลังไหมครับนะฮะสันในค่อนข้างจะกว้างมากนะครับกว้างมากเลยนะเพราะฉะนั้นเอ่อแน่นอนครับด้วยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะครับมันจะมีตัวเลขออกน้ำหนักเนี่ย ตัวตัวข้างหน้านี่เบอร์อะไรนะหนู
เบอร์สีแดงอะ
อ่า
สีแดงหกสิบหกทับหกเจ็ด
แล้วตัวเนี้ย
ตัวนี้ห้าสิบสอง
ห้าสิบหกทับหกเจ็ดเนี่ยไซส์ประมาณสักจะสองขวบนะครับจะสองขวบตอนประมาณสักกุมภานะครับเนี่ย นี่ประมาณแค่ขวบกว่าเองนะนะครับตัวขนาดนี้นะครับไปไปเลย ได้ได้ได้น้ำหนักชุดนะเอามารันเปิดไว้อย่างนี้รอนะ นะเปิดซองแล้วมาลองเงี้ยแล้วเดี๋ยวค่อยเปิดดอกแล้วค่อยวิ่งออกทีเดียวเลย อ่านะปิดเลยแล้วพร้อมปุ๊บมา ปึ๊บใช่โอเค ขอเบอร์
สามสิบห้าทับหกเจ็ด
สามสิบห้าทับหกเจ็ดนะครับน้ำหนัก
สองร้อยสามสิบห้าไอ้ห้าร้อยสามสิบห้า
ห้าร้อยสิบห้ากิโลเนี่ยครับประมาณต้นปีนะประมาณกุมภานะครับเอ่อจะสองขวบตอนเนี้ยน้ำหนักห้าร้อยกว่าโลไปแล้ว นะครับ ห้าร้อยเท่าไหร่นะเดี๋ยว
ห้าร้อยสิบห้า
ห้าร้อยสิบห้ากิโลนี่ครับ โหเป็นไง เนี่ยตำผ่าตำผ่าลองผ่าดูใช้ตรงส่วนของเบสที่เป็นเอ่อยี่ห้ายี่ห้าบามันยี่ห้าชาโรเล่แล้วก็มาห้าสิบเอ่อ ของชอทอนนะครับเนี่ย เป็นไงยังไม่สองขวบนะจริงๆตามเลทนี้นะไซส์ประมาณเนี้ยนะครับสองขวบเนี่ยเราจะต้องได้อยู่ประมาณสักเอ่อหกร้อยโลเนาะนะครับเจ็ดร้อยโลในกำลังสวยนะครับเพราะว่าอันดับแรกเนี่ยตัวตัวส่วนของเอ่อรางนะครับนะฮะในโรงเชือดเนี่ยบ้านเราเนี่ยจะอยู่เฉลี่ยประมาณสัก เจ็ดร้อยห้าสิบโลนี่ก็ถือว่า ใหญ่แล้วไม่งั้นเดี๋ยวตัวซากมันจะลากพื้นนะตัวซากมันจะลากพื้นเท่านั้นจริงๆเบ็ดเบ็ดเหล่านี้ที่ทำเนี่ยนะครับที่ส่งเข้ากันเนี่ยก็อยู่ประมาณสักเอ่อห้าร้อยโลนะครับนะฮะอยู่ประมาณเดนเลทนี้เลยนะครับแต่อย่างนี้เนี่ยห้าร้อยสิบ ห้าร้อยประมาณห้าร้อยสิบกว่าโลนะครับกับเอ่ออายุจะสองขวบประมาณต้นปีหน้าประมาณสักเดือนกุมภามีนาเนี่ยนะฮะนะครับลองดูนะเนี่ยค่อยๆดูโอเคไป เออเสร็จแล้วเปิดเปิดมันรอไว้อันนี้เก็บไว้ดิอันนี้เก็บไว้หนูแล้วก็วัวมารอไว้เออ ใช่แล้วปล่อยวัวมารอไว้ ไปเลยโอ้โหเห็นไหม นี่ให้ดูเรื่องของลูกอัณฑะนะนี่ไม่ได้ตอนนะใหญ่มากเบลเลอร์เทอร์เลยเอาเรื่องเอาเรื่องมาเลยมาเลยมาเลยถ้านุ้นปิดปุ๊บหนูปล่อยมันเลย ว้าวตัวนี้เบอร์อะไรเอ่ย
สองทับหกแปด
สองทับหกแปดนี่ครับ
น้ำหนักสามเก้าเจ็ด
สองทับหกแปดเนี่ยยังไม่หนึ่งขวบนะ ยังไม่หนึ่งขวบนะหนึ่งขวบตอนมกรานี้นะครับนะฮะหนึ่งขวบมกรานี้เบอร์สองทับหก แปดนะนี่เบอร์สองทับหกแปดนะครับเป็นเอ่อลูกเจ้าน้ำขึ้นเหมือนกันไม่มีเขานะครับน้ำหนักเท่าไหร่นะ
สามเก้าเจ็ด
สามร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลโอ้โหจะสี่ร้อยโลอยู่แล้วเนี่ย นะเดือนหน้าก็เดือนหน้าก็น่าประมาณสี่ร้อยโลครับนะฮะเดือนหน้าก็ประมาณน่าประมาณสี่ร้อยโลเป็นไงครับนี่กับตัวเลขที่ บอกแล้วว่าใน ตัวเอ่อเอเชียนะครับนะฮะเราก็ไม่เป็นสองรองใครเหมือนกันนะ นี่นะครับที่ตั้มบอกแล้วว่าวัวน้ำหนักสี่ร้อยโลเนี่ยอายุหนึ่งขวบเนี่ยนะครับนะฮะสำหรับเอ่อบอมไอยุโรปเลือดสูงเนี่ยทำได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็ไปต่อไปต่อเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักหกร้อยโลเจ็ดร้อยโลครับนะฮะหกร้อยโลเจ็ดร้อยโลนะครับไม่หนีครับอ่ะไป นี่นี่เบอร์สองทับหกแปดนะ เอ ที สองทับหกแปดโอ้ยุโรปเลือดสูงเป็นไงอ่า ว้าว โอ้โหเออเนี่ยมันหลังมันยาวแล้วก็มันหนาครับนะฮะโอเคค่ะมาเลยค่ะ ไปดูกันต่อนี่ตัวนี้เป็นไง โอ้โหนี่ตัวนี้ก็หนาหนานี่หนา หนาโอ้ เนี่ย เอาเลือดร้อยลงทำงานนะครับก็คือเอาน้ำเชื้อนะครับช็อตฮอนเลือดร้อยลงทำงานเนี่ย ใส่บาร์มันเนี่ยนะครับเข้าไปเนี่ยเห็นไหมตะโหนกไม่มีเลยนะครับความเป็นยุโรปนี่จ๋าเลยสวัสดีครับคุณนุรักษ์ครับ อ่าขอเบอร์หน่อยค่ะ
หกเก้าทับหกเจ็ด
หกเก้าทับหกเจ็ดนะครับนะฮะตัวนี้ไซส์ประมาณสักขวบหนึ่งนะฮะไซส์ประมาณขวบหนึ่งเดี๋ยวเราดูนะน้ำหนักเท่าไหร่นะ
สี่สี่ห้าหนึ่ง
โอ้โหสี่ร้อยห้าสิบกิโลอ่ะ เนี่ยสี่ร้อยห้าสิบกิโลโอ้โห เนี่ยไซส์ประมาณสักขวบหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบกิโลเนี่ยครับ โอ้โห เบอร์ไปถามเบอร์เบอร์ไปเบอร์ไปดูนะเมื่อกี้แจ้งเบอร์ไปแล้วนะ นี่โอ้ตัวนี้มันไม่น่าเชื่อมันหนักมากเลย โอ้โหแต่อย่างว่ามันหนาครับหนาและยาวด้วย โอเคค่ะไปเลย อ่าแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะรอรอนะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งแกล้งเพื่อนนะเพื่อนเปิดประตูไม่ทัน เออ โอ้มาละมาละโอ้ใจเย็นพ่อคุณ โอ้ โอเค โอ้ใหญ่มากใหญ่มากอ่ามาเลย อ่าพอให้ ว้าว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  ขอเบอร์
หนึ่งสี่ทับหกเจ็ด
หนึ่งสี่ทับหกเจ็ด ฮะ เออเจ็ดสี่ทับหกเจ็ด จริงๆนี่ถ้าถ้าบอกเมื่อกี้ต้องเป็นต้องเป็นหกแปดแล้วนะนี่เบอร์เจ็ดสี่ทับหกเจ็ดครับนะฮะอันน้ำหนัก
สองหกเก้า
สองหกเก้านะครับสองหกเก้านี่เบอร์เจ็ดสี่นะ นะครับสองหกเก้าเป็นเป็นวัวอีกตัวหนึ่งที่โอ้โหลูกลูกอัณฑะใหญ่นะครับลูกอัณฑะค่อนข้างจะใหญ่เนี่ยพวกนี้ออกมาเนี่ยเอ่อระบบสืบพันธุ์ภายนอกค่อนข้างจะมาแบบดีองศาสวยเนี่ยครับเป็นวัวที่ปรับมาแล้วนะนะครับปรับมาแล้วจะสังเกตเลยองศาของหรืออ้าวโอเคต่อสงสัยเมื่อกี้ไปโดนอ้าวโอเคเก็บเลยน้อง โอ้โหได้มาแล้ว อ้าวต่อเลย ปั๊บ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  เห็นไหมครับนี่ ชุดนี้นะมีกี่ตัวเดียว กี่ตัว ประมาณกี่ตัว
เจ็ดตัว
เจ็ดตัว
เจ็ดหรือเก้าตัว มีทั้งหมดกี่ตัว
โอ้โหเดี๋ยวมันปีนกันแล้วนะมันปีนกันแล้วนะมันปีนกันแล้วปุ้งปังเลย กี่ตัว
มีทั้งหมดกี่ตัว
เก้าอะตีเก้า ตีได้เก้านะครับประมาณนะประมาณนะ โอ้ยเนี่ยเมื่อกี้ดูเมื่อกี้มาดูถ่ายอะไรตัวถึงเห็นเลยครับว่ามันเอ่อค่อนข้างจะหนา นะดูจากในคอกส่วนใหญ่ จะเห็นว่ามันค่อนข้างจะเอ่อคล้ายกันมากเลยแต่ออกมายืนเดียวๆเนี่ยค่อนข้างจะหล่อหล่อหล่อ มายังเดี๋ยวชุดต่อไปจะเป็นอีกพ่อหนึ่งนะเมื่อกี้เป็นชุดของเอ่อช็อตทอนนะครับนะฮะเจ้าน้ำขึ้นนะครับเดี๋ยวต่อไปจะเป็นอันนั้นล็อกเลยนะเดี๋ยวมาเปิดฝั่งนี้แทนนะ เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวจะเป็นตัวเปิดโซ่ฝั่งนี้นะ เออ โอเคเต็มโกนเลย เดี๋ยวจะมีมาชุดหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับจะเป็นเอ่อ พ่อนี่จะเป็นแองกัสแดงนะครับพ่อเป็นแองกัสแดงเป็น gen สามนะเป็น gen สามพ่อเป็นแองกัสแดงจะเป็นวัวไซส์ยังแบบไม่ใหญ่มากนะครับเป็นวัวไซส์ประมาณสักใกล้ๆขวบขวบหนึ่งนะครับใกล้ๆขวบขวบหนึ่งแต่ส่วนใหญ่พวกนี้เวลาเขาไปทำเป็นพ่อนะก็ไซส์ประมาณสักสิบหกเดือน นะครับโดยประมาณสักสิบหกเดือนนะแล้วก็แน่นอนครับมันเป็นตลาดจำเพาะนะครับตลาดจำเพาะที่ส่วนใหญ่ตลาดพวกนี้จะอยู่ในไทยเป็นหลักนะครับตลาดจะอยู่ในไทยเป็นหลักนะถ้าจะไปต่างประเทศทีก็คือต้องแบบไปเป็นรถใหญ่ๆเลยนะครับรถใหญ่ๆแต่ส่วนใหญ่ตลาดพวกนี้จะอยู่ในไทยเพราะมันเป็นเอ่อเนื้อตระกูลแบบกู๊ดเกตนะครับเป็นตระกูลกู๊ดเกตก็เกตก็คือจะเป็นพวกตระกูลเนื้อแดงที่นิ่มโดยเยื่อใยนะครับจะนิ่มโดยเยื่อใยชุดพวกนี้นะครับต้องใช้เวลานะครับความพิถีพิถันค่อนข้างจะสูงนะครับพิถีพิถันค่อนข้างจะสูงแล้วก็วัวที่สามารถอยู่ได้อุณหภูมิแบบที่ลุงเชาวฟาร์มเนี่ยนะครับนะฮะเอ่ออุณหภูมิประมาณสี่สิบองศาอยู่ได้แบบนี้นะครับนะฮะถือว่าอยู่ได้ประเทศไทยได้หมดนะครับเพราะลุงเชาวฟาร์มส่วนใหญ่มันสี่สิบกว่าองศาแหละนะครับแล้วก็ผ่านความชื้นมาแล้วนะครับผ่านความชื้นมาแล้วแล้วก็แน่นอนเจอเรื่องของโรคนะครับนะฮะเอ่อพื้นฐานบ้านเราไม่ว่าจะเป็น แอล เอส ดี นะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อเรื่องของ เอ่อปากเท้าเปื่อยนะครับนะฮะแล้วก็เห็นบอกมีโรคเรื่องคอบงคอบวมพวกนี้สบายมากอยู่ในไทยก็อายุปีกว่ากันแล้วนะนะครับผ่านมาอย่างแบบสบายๆเพราะนั้นแน่นอนมันคือพื้นฐานที่เราจำเป็นจะต้อง เอ่อเรียนรู้แล้วก็ต้องรู้จักว่าวัวที่มันปรับสภาพนะครับนะฮะอยู่ในบ้านเราได้แบบสบายๆแบบนี้นะเอ่อ เวลาเราไปมันเวลาเราใช้มันเนี่ยมันก็จะคุ้มค่าถูกไหมทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายออกมามันก็จะคุ้มค่า พร้อมแล้วมานะพร้อมแล้วมาเลย อ่า อย่างไงครับวันนี้กินข้าวกันแล้วนะฮะเข้าท้องอาหารเข้าท้องแล้วมาเจออาหารตากันต่อนะครับ มามามาล็อตต่อไปมาโอ้โหทีมงานมาไวมากเมื่อกี้ยังเอ่ออยู่ในซองซองแช่กลีบอยู่เลย ทีนี้มันจะมีซองแช่กลีบอยู่ด้วยนะเดี๋ยวตั้มพาไปชมหลังจากไลฟ์สด นะครับเป็นข้อปฏิบัติการครับ มาแล้วนี่ พวกนี้พ่อเป็นแองกัสแดงนะชุดต่อไปเบอร์
สี่ห้าทับหกเจ็ด
สี่ห้าทับหกเจ็ดนี่ครับนะฮะสี่ห้าทับหกเจ็ดไซส์ประมาณขวบหนึ่งนะครับนะฮะไซส์ประมาณสักขวบหนึ่งสี่ห้าทับหกเจ็ดแองกัสพวกนี้อย่างที่ตั้มบอกครับนะฮะยิ่งเอ่อเลือดเจนสูงเท่าไหร่นะนะครับความนิ่มโดยเยื่อใยมันก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับตัวนี้เบอร์สี่ห้าทับหกเจ็ดนะครับนี่ น้ำหนัก
สี่สองหก
โอ้โห สี่สี่ร้อยยี่สิบหกกิโล ตัวแค่นี้สี่ร้อยยี่สิบหกกิโลมันลึกครับสังเกตเลยความลึกมันลึกลึกกว่ามากป้า โอ้โห สี่ร้อยยี่สิบหกกิโล ดูตัว โอ้ดูมันหนามากนี่เนี่ยมันหนามาก เนี่ยเออดู อือเออโหมันหนาจริงโอ้โหดูปั๊มเลย แล้วต้องมาประมาณสามร้อยโล ล่อไปสี่ร้อยกว่าโลเลยปะ ปะมาเลยปะมาเลย โอ้มาถึงก็อาละวาดเลย โอ้อาละวาดใจเลย ตัวนี้พ่อเบอร์อะไร
พ่ออาสิบสี่
อ๋อ อาร์ ศูนย์สี่เหรอโอเคนี่พ่อก็เป็นแองกัสนะพ่อเป็นแองกัสเลือดร้อยนะครับ เบอร์ตัวค่ะ
หนึ่งศูนย์ทับหกแปด
หนึ่งศูนย์ทับหกแปดนะครับยังไม่หนึ่งขวบนะครับ นี่ยังไม่หนึ่งขวบนะ หนึ่งขวบประมาณ มกรากุมภาเนี่ยนะครับอายุหนึ่งขวบนะฮะเบอร์ เอ ที หนึ่งศูนย์ทับหกแปดครับ น้ำหนัก
สามร้อยหก
สามร้อยหกกิโลอ่ะนี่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 โอ้เมื่อกี้ประเมินผิดนี่สามร้อยหกกิโลนะครับสามร้อยหกกิโล เป็นไงยาวไหมยาวนะตัวนี้ต้องประเมินสักอายุประมาณสักเดี๋ยวขวบครึ่งนี่ก็น่าอยู่ประมาณสักสี่ร้อยห้าสิบโล นะครับน่าอยู่มาสักสี่ร้อยห้าสิบกิโลโอเคไป เออไปไปนี่ ปึ้มเลย ว้าวมา ตัวต่อมาเลย ครับ เบอร์อะไรเอ่ย
เบอร์เจ็ดทับหกแปด
เจ็ดทับหกแปดนะครับมกรานี้อายุหนึ่งขวบครับเจ็ดทับหกแปดนะฮะเอ่อน้ำหนักเท่าไหร่
สามร้อยยี่สิบห้า
สามร้อยยี่สิบห้ากิโลโอ้ยวัวเบอร์อะไรเนี่ย
ใช่นะคะ
เบอร์ยี่เบอร์เจ็ดทับหกแปดเนาะ
ใช่ค่ะ
เจ็ดทับหกแปดนะครับสามร้อยยี่สิบห้ากิโลโอ้ตัวนี้ค่อนข้างจะใหญ่โตเลยนะใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยนะครับจริงๆดูลักษณะ frame อ๋อ มันมีความเป็น body เป็นกล่องเยอะมากครับนี่เห็นไหม นี่ body เป็นกล่องเยอะมากนะครับแล้วก็ดู อเรื่องของการจ่ายมาจากพ่อนะตัวนี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงพ่อมากๆนะครับ เบอร์แปดเนาะ แปดใช่
เจ็ดค่ะ
เบอร์เจ็ดโอ้โทษทีตัวนี้เบอร์เจ็ดนะครับเบอร์เจ็ด ตัวนี้เบอร์เจ็ดโอเค อ่ะไปตัวต่อไปเลย โอ้โห ชาร์จไว้รอเลย ปึ๊บ มา วับ โอ้โหมาดำๆกันเลยคือทางสายแม่เนี่ยเมื่อกี้ที่ดำๆอ่ะแม่เขาเป็นแองกัสดำนะครับแม่ทางสายแม่เขาเป็นแองกัสดำเป็นลูกเจ้าฮีโร่กันนะครับแล้วก็ตามมาใส่แองกัสแดงที่เป็นลูกเจ้าหมีแดงนะครับเอ่อตั้มใช้น้ำเชื้อเป็น แองกัสเลือดร้อยนะครับนะฮะเป็นหลักเลยเพราะฉะนั้นแน่นอนเรื่องของเยื่อใยเนี่ยสูงแน่นะครับมันนิ่มนิ่มโดยเยื่อใยแน่นอนนะตัวนี้เบอร์อะไรเอ่ย
สี่ทับหกแปด
สิบสี่ทับหกแปดอ่ะ น้ำหนัก
น้ำหนักสองร้อยหกสิบค่ะ
สองร้อยหกสิบกิโลตัวนี้น่าจะมีประมาณกุมภามีนานะแต่สองขวบนะครับสิบสี่ทับหกแปด นะฮะนี่ตัวนี้ ค่อนข้างจะ ออกมาอยากเห็นเห็นเห็นอยู่นะลูกมะพร้าวแต่ว่าเรื่องของเหลี่ยมตัวเนี่ยมันยังมาไม่เป็นกล่องนะครับนะฮะเหลี่ยมตัวมันยังมาไม่เป็นกล่องแต่ว่าแนวสันหลังเนี่ยนะครับนะฮะ แล้วก็แน่นอนเนี่ยแองกัสมันค่อนข้างจะเลือดสูงมากเลยสังเกตตรงส่วนของสะดือนะครับสะดือมันบอกได้เลยครับว่าในชุดนี้นะครับนะฮะจะมีเรื่องของแองกัสค่อนข้างจะสูงและอยู่แบบอากาศแบบเนี้ยนะครับสามสิบกว่าองศาตอนนี้นะนะครับไม่มีตัวไม่โยนเลยนะครับตัวไม่โยน นะนี่อ่ะไปโอเค โหแต่เหลี่ยมตัวก็เรื่องอยู่นะ เออโห อ่าไป ว้าว โอ้อีกนานเลยกว่าหนึ่งขวบครับมา โอ้ พอดีชุด reload ก็จะช้ากันนิดนึงครับนะฮะ reload ช้ากันนิดนึงอ่ะ ระหว่างยังไม่มานะระหว่างไม่มานะมีหลายๆตอนนี้มีหลายๆประเทศนะนะครับนะฮะที่จะเข้ามาเอ่อในประเทศไทยนะครับที่จะเข้ามาในประเทศไทยเพื่อที่จะติดต่อนะครับที่จะ นำเนื้อนะครับนะฮะไปที่ประเทศบ้านตัวเองอ้าวเดี๋ยวเพิ่งนะเดี๋ยวไปกันต่อนี่ก่อนโหสุดหล่อเรามาแล้วนี่ตัวนี้ตำเล็งไว้ความหล่อ ตัวนี้ต้องว่าเป็นเอ่อ ยุโรปเลือดสูงนะครับในกรุ๊ปของแองกัสที่หล่อที่สุดนะที่ตั้งเล็งไว้เบอร์
สี่สิบสองทับหกเจ็ด
สี่สิบสองทับหกเจ็ดนะครับไซส์ประมาณขวบนิดๆนะเฮ้ย อายุกำลังดีเลยสี่สิบสองทับหกเจ็ด นี่อายุกำลังดีเลยนะน้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
สี่ร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
อ่าน้ำหนักสี่ร้อยหกสิบเอ็ดกิโลนี่ สี่ร้อยหกสิบเอ็ดกิโลโอ้ ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูถ้ามันจุใส่ตรงนี้เสร็จเมื่อไหร่ปุ๊บแล้วเดี๋ยวค่อยไปเก็บวัวนะ อ่าเดี๋ยวพี่ขอชาร์จด้วย ถ้าวัวยังมาไม่ยังไม่ต้องไปเก็บนะยังไม่ต้องไป เออจะได้ดูนานๆหน่อยโหเป็นไง สี่ร้อยหกสิบเอ็ดกิโลครับนะฮะกับวัวไซส์ขวบนิดๆครับเป็นลูกเจ้าหมีแดงนะฮะเป็นลูกเจ้าหมีแดงแม่ก็เป็นแองกัสเลือดสูงเหมือนกันนะครับนี่ ว้าวมาแล้วนี่ เอ่อน้องดิวบอกว่าพอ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 โหสวยจัดนี่สวยจัดตรงนี้ชอบ โอ้ เนี่ยวัวไซส์ เนี่ยเวลาวัว yearling weight อะน้ำหนักมาดีจังในวัวลุงชาวฟาร์มว้า อ่า อ่าไปไป โอ้ เบอร์อะไรคะ
เจ็ดสิบห้าทับหกเจ็ด
เจ็ดสิบห้าทับหกเจ็ดตัวนี้วัวไซส์ขวบหนึ่งครับเบอร์เจ็ดสิบห้าทับหกเจ็ดนะน้ำหนัก
น้ำหนักสามร้อยสิบสี่
สามร้อยสิบสี่กิโลครับเป็นวัวค่อนข้างจะป้อมๆหน่อยนะป้อมๆหน่อยแต่กลมทั้งล่างเลย นะฮะสามร้อยเจ็ดสิบกิโล โอ้ ป้อมๆดูออกหนาๆนะครับออกไปทางอิงไปทาง Lowline แองกัสนะ ออกไปทาง Lowline แองกัส เนี่ยฮะเวลาเลือดสูงขึ้นมาเนี่ยนะครับแน่นอนเรื่องของเอ่อ ความสูงนะครับก็จะมีความ drop ไปด้วยแต่มันจะอัดแน่นไปอยู่ข้างในอ่ะที่มันเป็นเอ่อเนื้อนิ่มพวกนี้ต้องไปวัดค่ากับตัวเลขของ marbling ข้างในดูนะครับว่าจะมีเรื่องของความนิ่มของเยื่อใยเท่าไหร่แต่บอกเลยพวกนี้โหดมากที่เมืองนอกค่อนข้างจะใช้ในฝูงนี้ค่อนข้างจะเยอะมาก ถ้าพร้อมแล้ว เก็บเลยเออแจ๋ว นี่เลย ตุตะเลยนะตุตะเลย ว้าว อ่าดูตัวต่อไป นี่ ต่อไปครับต่อไป ปึ๊บ โอ้โหสวัสดีพ่อคุณ สวัสดีพ่อคุณอ๋อ อ่า สุดหล่อเบอร์อะไรเนี่ย
สี่สิบสี่ทับหกเจ็ด
สี่สี่ทับหกเจ็ดนะครับใช้ประมาณสิบสี่เดือนนะครับสิบสี่สิบห้าเดือนนะฮะ น้ำน้ำหนักสี่ร้อยเก้าสิบสองก็ตีห้าร้อยโลแล้วกันนะขาดไปแปดโลเนี่ยน้ำหนักเอ่อห้าร้อยโลนะครับใช้ประมาณสิบสี่สิบห้าเดือนนะครับใช้ประมาณสิบสี่สิบห้าเดือนเป็นวัวที่น่าจะไซส์ใหญ่สุดนะครับในลูกของแองกัสแดง
น้ำหนักสี่เก้าสอง
นะครับน่าเป็นไซส์ใหญ่สุดแล้ว ของเอ่อแองกัสแดงแต่ไม่รู้ตัวต่อไปจะใหญ่กว่านี้หรือเปล่านะนะครับเรื่องของโรคสุพรรณภายนอกนะครับใครเคยครบสองใบนะมีสองใบครบเป๊ะนี่ โอ้ ไปได้เลยนะถ้าทางนี้ก็พร้อมก็ไปได้เลยโอ้ เป็นไงเออ ห้าร้อยโลครับ โอ้ใหญ่มากเลยโอ้ดูพี่น้องพ่อคุณโอ้ดูดูก้น โอ้สิบสี่สิบห้าเดือนที่มันเอาการอ่ะมาเลย เดี๋ยว ฟังไป นี่เลยครับ นี่เลยครับ ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลง เดินวนเวียนอย่างนี้นี่ก็ลูกนี่ก็แองกัสนะ นะครับแองกัสนะแต่ข่มข่มยีนทางฝั่งแม่ลงได้ไม่หมดนะครับยังเป็นเอ่อพ่อเป็นแองกัสแดงนะครับ เบอร์
ห้าสิบสองทับหกเจ็ด
ห้าสิบสองทับหกเจ็ดนะครับนะฮะไซส์ประมาณสี่สิบห้าเดือนนะครับโอ้ตัวนี้ใครเอาไปใช้ค่อนข้างจะสูงหน่อยนะนะครับได้ความสูงนะได้ความสูงไปน้ำหนักเท่าไหร่เอ่ย
สี่ร้อยห้าสิบค่ะ
สี่ร้อยห้าสิบกิโลเห็นไหมไอตัวเมื่อกี้ป้อมๆมันนะมันเอาเรื่องก่อนไหมนะครับเนี่ยอันนี้วัวสูงกว่านะแต่น้ำหนักสี่ร้อยห้าสิบกิโลนะครับสี่ร้อยห้าสิบกิโลเมื่อกี้ดูตัวป้อมๆนะห้าร้อยโล นะครับเนี่ย เวลาบอกวัวว่าใช้ความสูงเป็นหลักเนี่ยใช้ไม่ได้หรอกนะบอกเลยต้องใช้ตาชั่งนี่แหละดีสุดนะครับใช้ตาชั่งนี่ดีสุดสามารถเห็นตัวเลขแบบชัดเจนเลยนะครับและตาชั่งเมื่อกี้ที่ชั่งนะเป็นแบบ load cell สี่ตัวนะเป็นแบบสี่ตำแหน่งสี่จุดค่อนข้างจะละเอียดมากนะครับนะฮะจะไม่ได้แบบใช้สองตัวทั่วไปนะครับอันนี้ใช้ตำแหน่งสี่จุดเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นค่อนข้างจะละเอียดสุดๆนะฮะนี่แบบนี้เลย แต่เป็นวัวเหมาะสำหรับวัวที่ใครต้องการวัวเฟรมสูงนะตัวนี้จะเฟรมสูงหน่อยนะครับเป็นสายแองกัสนะฮะ หมดยังโอเค นะฮะท่านไหนสนใจนะครับติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองหรือทักแชท inbox ได้ วันนี้ผมขอลาก่อนเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันจากลุงเชาวน์ฟาร์มจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชสวัสดีครับ